เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Night of the Dead นะครับโอ้ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับทำไมเกม Survival มันออกกันมาทีๆรัวๆเลยนะครับไม่รู้จะเล่นเกมไหนตอนนี้คือเรียกว่าดองเป็นผักเลยนะฮะอยู่ในคลังของ Steam เนี่ยเยอะไปหมดวันนี้ก็เลยคิดว่าหยิบเกมนี้มาเล่นก่อนนะครับผมแล้วก็เกมอื่นๆเนี่ยก็ค่อยๆเล่นตามๆไปแล้วกันนะครับเอาล่ะวันนี้เราจะมาเริ่มเล่นเกม Night of the Dead มี multiplayer ด้วยเหรอแต่เราจะ new game เล่นคนเดียวก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือเลือกระดับความยากนะฮะ ง่ายสุด ง่ายแบบง่ายเลยอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือน่าจะยากสุดๆไปเลย เอาแบบ normal ก่อนได้ไหม จะได้แบบว่าชีวิตชีวาหน่อยนะครับ เอาละเอ้ยสามารถ เดี๋ยวนะ hardcore เนี่ย hardcore game คือแบบว่าตายแล้วตายเลยนะ ไม่สามารถเกิดได้อารมณ์ประมาณนี้ไหม โอเคฮะ เกมนี้เนี่ยผมเห็นตัว gameplay นะครับ มันอารมณ์เหมือนภาพเหมือนเกมโทรศัพท์เลยแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะทุกคน เอาล่ะเข้ามาแล้วนะครับ ในเกมอะไรเนี่ยทางซ้ายมือมี quest ให้เรานะครับ ผมทำการทำลายรถนะครับ เพื่อที่จะเอา iron ออกมาใช่ไหมอุ้ยเกมนี่คือตัว Unreal Engine ใช่ไหมที่ผมเห็นเขาเข้ามาตอนแรกนะครับ ผมนี่คืออะไรเอ่ยโอ้การเก็บของมีแบบว่า delay ด้วยนะครับ เรียบร้อยได้เป็นอะไรมาเนี่ยได้เชือกกับก้อนเหล็กมานะเย้สวยเลยเฮ้ย เดี๋ยวนะครับนั่นคือตัวอะไรเอ่ยมาถึงแล้วก็เจอตัวนกไปแล้ว มันล้อหลอกโอ้โหมันไปแล้วโอ้โหนก หมาจิ้งจอกเหรอกับกวางเฮ้ยทำไมเกมนี้มันไอ้นี่จังเลยทุกคน <laughs> มันดูแบบว่ามันอุดมสมบูรณ์จังเลยครับเฮ้ยจริงภาพก็เท่ดีนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลื้อค้นรถก่อนแล้วกันนี่แงะรถก่อนดูซิว่าเราจะได้อะไรทางขวามือจะเห็นนะครับว่ามันจะมีรูปหัวกะโหลกซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่าไว้ทำอะไรนะครับแล้วก็จะมี0 day และ9ชั่วโมงตอนนี้เราใช้ชีวิตมา9ชั่วโมงแล้ววะเนี่ยเร็วจัดเอาล่ะแงะรถก็จะได้ของนะครับนี่คืออะไรถุงปูนปะเนี่ยไม่น่าใช่น่าจะเป็นกล่องนะครับที่เราสามารถที่จะเก็บอะไรได้งับได้อะไรเอ่ยนะครับเป็น material นะครับแล้วก็เป็นชิ้นส่วนของผ้านะครับโอเคเดี๋ยวผมเก็บมาก่อนแล้วกันเผื่อจะได้ใช้อะไรนะครับเดี๋ยวต้องไปดูหน้า craft ก่อนครับว่า craft อะไรได้บ้างครับผมเราออกมาจากบังเกอร์แน่ๆเลยครับผมแล้วพอออกมาเราก็ได้ออกมาใช้โลกกว้างใช่ไหมว่าข้างนอกเป็นอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยเฟี้ยวดีว่ะเอาอะไรเดี๋ยวผมขอดู Inventory ก่อน Inventory ของเรานะครับเอ้ยจริงๆ Inventory น่ารักดีนะครับเกมออกแนวการ์ตูนหน่อยแล้วก็เป็นภาพกราฟิกที่สวยดีนะครับเราสามารถที่จะ craft ของพวกนี้ได้นะครับผมโดยใช้รู้สึกว่าที่ต้องการเลยก็คือ อันนี้มันจะเป็นไม้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเชือกนะ ใช่ป่าวะน่าใช่นะครับแล้วก็ก้อนหินกับ ก้อนหินเล็กๆกับ iron เรามีแล้วนะครับโอเคแล้วถ้าเกิดผมสามารถค้นรถได้ทุกคันเลยหรือเปล่าเนี่ย ค้นรถก็จะได้ของนะครับเดี๋ยวต่อไปเราต้องไปหา เศษไม้ทุกคนโอเคได้น้ำมันมาจากรถอ๋อรถนี่มัน drop หลายอย่างเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้ได้ copper โอ้โหเต็มเลยนะครับมัน loot ไม่ได้ต้องมีขวานด้วยแป๊บนึงนะเศษไม้เอามาจากไหนชั่วไม่น่าใช่เว้ย พุ่มไม้หรือเปล่าไปหาแถวพุ่มไม้ นี่อ่ะ เชื่อ นี่เปล่าเนี่ยเหมือนจะโดนเหมือนจะได้ไอ้เชื่อไม่ได้เว้ยอันนี้คืออะไรนี่เห็ดเหรอ เก็บเห็ดได้ด้วยเหรอ ได้เป็นมัชรูมเห็ดขาวมา อ๋อหรือว่าผมต้องถือมีดหรือเปล่านะเมื่อกี้ผมไม่ได้ถือมีดนี่แน่อ๋อ มันเป็นจังซีโอเคครับอุ้ยได้เถาวัลย์มานะใช่ปะมันคือเชือกนั่นแหละนะครับเรียกว่าเชือกแล้วกันแล้วก็ได้เศษไม้ที่โลกครับขวานแล้วสิเอาล่ะอาวุธแรกของเราก็คือขวานอันนี้นั่นเอง นี่ เฮ้ยมันช่างใช้ได้จริงเลยสามารถตีต้นไม้ได้แล้วอ่ะ ใช้ได้ เมื่อไหร่จะล้มเนี่ยเอ้ยได้อะไรมาด้วยเนี่ยเปลือกไม้อะครับ หรือเป็นแค่เอฟเฟกต์หรือเปล่าจะเป็นเอฟเฟกต์ ตีนานดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ แปลกๆ โอ้ต้นไม้หรือก้อนหินดินถล่มวะเนี่ยโอ้โหดูเต็มเลยนะครับตอนนี้คือแล้วเราจะเอาแบบนึงนะท่อนไม้มาจากไหนวะเนี่ย เก็บ อันนี้คืออะไรเอ่ย small stone เอ้า เมื่อกี้ผมตีต้นไม้แล้วทำไมผมได้หินมาเลยครับ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นนะเฮ้ยท่อนไม้นี้ก็ตีได้ทุกคนนี่แน่ นี่แน่ เราใช้อุปกรณ์เป็นแล้วครับ ทีนี้เราก็จะไปทำการสร้าง foundation เหรอมาถึงให้สร้าง foundation เหรอผมว่าเรายังไม่สร้างดีกว่าเราต้องสำรวจเมืองนิดนึงครับเดี๋ยวผมขอเก็บของพวกนี้ก่อนน่าจำเป็นนะเอาจริงๆเนี่ย part นี้เนี่ยผมอยากจะ เรียกว่าสำรวจไปก่อนนะเฮ้ยอะไรเนี่ยอัปเดต journal นะครับ กดตัว J ขึ้นมา เขาบอกว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้อ่ะมันเป็นเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรเบาะแสนะครับว่าเราอยู่ตรงนี้นู่นนี่นั่นนะครับ โอเคแล้วเราต้องไปไหนเนี่ยเราสามารถเปิด map ได้ไหม กดตัว M เปิด map ซึ่งเราอยู่ตรงนี้อ๋อแป๊บนึงนะเขาบอกว่าสัญญาณให้เราไปที่นี่หรือเปล่านะครับแต่รู้สึกว่าเราจะอยู่แถวๆตรงนี้ครับเราคงต้องเดินไปอย่างนี้เดี๋ยวน่าใช่นะเอาล่ะผมไปตามถนนนี่แหละครับ เผื่อจะเจออะไรดีๆ เดี๋ยวไปด้วยก็ loot ไปด้วยเอาให้หมดเลยเฮ้ย รถ10ล้อข้างหน้าไม่ใช่10ล้อสิเรียกว่ารถบรรทุกข้างหน้าจะมีของครับเดี๋ยวผมก็เรียกว่า loot ไปให้หมดเลยของพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวขอดูกระเป๋าแป๊บนึงนะว่ามันเต็มหรือเปล่านะครับดูเหมือนจะเก็บของได้เยอะแค่ไหน เฮ้ยผมว่ามันก็ได้เยอะอยู่นะของต่อไปที่ผมอยากจะ craft ตอนนี้คือผม craft ได้น้อยมากเลยนะครับหรือว่าพวกอาวุธแบบว่าเป็น ธนูเนี่ยตอนนี้เรา craft ได้แต่ลูกธนูนะแต่ว่าธนูจริงๆไม่รู้ craft จากไหนเดี๋ยวผม craft pickaxe ต่อเลยเผื่อจะได้ใช้ผมเอาของที่ต้องใช้ก่อนนี่ pickaxe ถือว่าเกมนี้ก็น่าสนใจนะแต่ต้องเล่นไปสักพักนะครับอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้เหมือนกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คืออะไรครับเนี่ยเอ้ยซอมบี้เหรอ กูถือขวานแล้วมาดิ มันวิ่งเร็วว่าซอมบี้ตัวเนี้ย เฮ้ยมันโซซักโซเซมาเลยครับเนี่ย อ้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้ายว้ายอุ้ยอุ้ยฉันเป็นผู้หญิงฉันเป็นผู้หญิงอย่ารังแกกันเลยอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวมันวิ่งกวนส้นตีนมากเลยโอ้โหขออภัยใช้คำหยาบอ้าย มาดิครับเอ้าวิ่งหนีโอ้วิ่งหนีเหรอปึ๊บปึ๊บมาดิมาดิครับ มาดิครับ โอ้ย ตบเราไปหนึ่งทีโอ้โหเจ็บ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 โอ้โหแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นไอ้ อ้อโอ้โหแต่ มันไม่ล้มเลยโอ้โหแป๊บหนึ่งนะผมว่าสู้ยากอยู่สู้ยากอยู่หรือต้องมีดวะ อาจจะเป็นมีดมาดิครับโอ้ยทำไมท่าวิ่งมัน ดูไม่สมส่วนเอ้ยใช้มีดจิ้มตายเลย โอเค แล้วยังไงอะ ผมเกลียดเกมที่ซอมบี้ไร้ประโยชน์มากเลยอย่างน้อยก็ drop ของสักนิดนึงได้ไหมอะ ซอมบี้มัน loot ไม่ได้เหรอ เฮ้ยแป๊บนึง ได้อะไรจากมันไหมเผื่อจะได้ ได้แต่เลือดนะครับที่เพิ่มขึ้นถามจริง ได้เลือดที่เพิ่มขึ้นจริงๆเหรอเนี่ยโอ้โหเลือดผมต้องฆ่ากับมันหลายตัวเลยวะเนี่ยโอ้โหถ้าเรา stealth ไปเนี่ยมันจะเห็นเราปะวะ ผมลอง stealth ดูก่อนเมื่อกี้คือผมทำตัวแบบว่าคือแบบว่าห้าวเองแหละ แต่ว่าโดนตบมันเหมือนไม่ค่อยตบแรงเท่าไหร่นะครับทุกคนอาจจะไหวอยู่นะครับดูเหมือนมันไม่ค่อยได้ยินเสียงเดินของเรานะครับเนี่ยแล้วถ้าเราเข้าไป loot ในตึกได้แบบ easy มันก็โอเคนะ แต่ว่ามีซอมบี้อาจจะเป็นแคมป์ของพวกเขาเนี่ยแหละทุกคน เพราะว่าน่าจะใช่นะเดี๋ยวผมจะ loot ของก่อนว่าตรงนี้มีอะไรใช้ดีๆบ้างครับ เฮ้ยแป๊บนึงนะแล้วเกิดเราจะสร้างบ้านทำยังไงกดตัว B เหรอ อ๋อนี่ไงเราสามารถ craft ของมากกว่านี้ได้ครับโอ้กดตัว B นี่เอง เป็นเรียกว่าระบบเดียวกับเกม With Survival เลยครับกดตัว I craft ของอีกอย่างหนึ่งกดตัว B craft structure ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูเดินรอบๆแป๊บนึง เฮ้ยในห้องนี้มันมีตัวอะไรมันเข้าไปได้ปะเนี่ย แต่เสียงมันเหมือนจะมีตัวอะไรเข้าไปได้อยู่นะเดี๋ยวขอเดินดูดิ ประตูเปิดได้ปะครับ เฮ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วอุ้ย อุ้ยดูเหมือนจะมีของเยอะอะ แล้วมีกี่ตัววะครับแน่โอ้โหมีหลายตัวเลย จะทำยังไงดีผมต้องล่อมันออกมาปะ แต่ว่าถ้าเรานั่งมันมองไม่เห็นเรา มองไม่เห็นก็แย่แล้วมองไม่เห็นก็แย่แล้วครับโอ้โหวิ่งดิครับรออะไร เฮ้ยมันวิ่งเร็วนะเสียงมันมา อุ้ยมันแก้ผ้าด้วยอะอนาจารซอมบี้อนาจารซอมบี้ซอมบี้อึบอึบชึบชึบชึบ มาดิครับมันวิ่งหนีเว้ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้โห มันตายยากเหรอตายยากผมต้องเจอมาดิครับอุ้ยอุ้ย แม่งห้าวอุ้ยนี่บอสเหรอนี่บอสเหรอโอ้ตัวกับบอสอย่างนี้เลยเหรออุ้ยเดี๋ยวใจเย็น มันบอสนี่หว่าเฮ้ย มันกระโดดได้อย่างนี้มันไม่ใช่ตัวธรรมดาแล้วอุ้ย เต็มหน้าเลยกู มาดิครับมันตียากตียากจ้วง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 แล้วก็วิ่งหนีจ้วงแล้วก็วิ่งหนี ไอ้ จ้วง ตายสักทีมึงเกิดมาทำไมวะเนี่ย นี่ทุบซ้ำแม่ง ทุบซ้ำแม่ง <laughs> แต่ผมชอบเสียงแบบแทงเลยว่ะจั่วไอ้พวกนี้คือเราสามารถเก็บมาแล้วกินได้เลยไหมเพื่อเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยพวกเห็ดอะไรเงี้ย Red Mushroom กับ White Mushroom เอาทีละอย่างอันนี้คืออะไร Orange อุ้ยกินได้นะครับเอานี้กินแล้วเหรอ <laughs> เร็วจังวะแล้วเห็ดอะลบเลือด5นะครับเห็ดขาวบวกเฮล1โอเคกินเห็ดขาวดีครับโลอะไรอะ restore เลือดเล็กน้อย เมื่อกี้ผมปะชะดะกับบอสเลยเหรอ เอาเร็ว โอ้ยมันมีกี่ตัวกันแน่วะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยชึบพึบออกมาที่เดิมล้างสังหารมึงเหมือนจะเป็นคนน่ะแต่มึงก็เป็นผีอะมึงเหมือนจะเป็นคนหรือมึงก็เป็นตายซะ เอาดิ อุ้ย2ตัว3ตัวเลยเช็ดเป็ดเช็ดเป็ดเยอะจัดเลย โอ้ยโอ้ยมาแล้ววิ่งหน้าตั้งมาเลยวิ่งหน้าตั้งมาเลยโอ้โหมาแล้ว มาที่เดิมที่เดิมลางสังหารอุ้ยลางสังหาร โอ้ย ชักเริ่มเจ็บแล้วว่ะ มันต้องเจอของแข็ง ฟันเข้าหน้าอุ้ยมันตบหน้าผู้หญิงอุ้ยมึงตบ อ๋อมึงเก่งไปจริงแหละมึงเก่งไปมึงเก่งไป เงือบ ขึ้นได้ปะล่ะขึ้นได้ปะล่ะฮ่าฮ่า ฟันมีมึงทำผู้หญิงเหรอทำอุ้ย โอ้ยมึงเก่งเกินมึงไม่มีช่องว่างให้กูได้ตีมึงเลยเหรอกูจ้วงคืนกูจ้วงคืนกูจ้วงคืน กูจ้วงจ้วงแม่งเลย โอ้มันเป็นซอมบี้ drop ของก็ว่าแล้วทำไมมันดูเก่งจังเลย หือมันตบหน้าดังแผลแผลแผลมันไม่ยอมให้ผมทำอะไรเลยอะเมื่อกี้ โอ้ตายตายเจ็บตัวนะครับเนี่ยทางขวามีบ้านด้วยนะครับ โอ้กินแป๊บนึงนะอยากจะเพิ่มเลือดแบบเยอะๆแต่ว่าคงได้แค่เห็ดขาว มันเพิ่มเลือดแค่1อ่ะทุกคน <laughs> มันน่าแบบน่าเศร้าจัดๆเลยนะครับครับแบนดง bandage ยังไม่ได้ด้วยนะครับโอ้ถ้าผมบวกกับตัวอะไรแล้วผมโดนตีอีกทีสองทีผมก็น่าจะไม่รอดแล้วเนี่ย เห็ดเหลืองโอ้เกมนี้มีกี่เห็ดวะเนี่ยแป๊บนึง ว่าด้วยเรื่องเห็ดครับวันนี้เห็ดอันนี้-10 health what the fuck แล้วกูจะกินทำไมล่ะอันนี้ทิ้งไปเลยอันนี้เห็ดพิษ โอเคเห็ดแดงยังลบเลือดแค่1เนี่ยอันนี้ลบเลือด10เลยเหรอ โอ้ยเอาดิครับ ผมโดนตีอีกทีสองทีผมน่าจะไปสวรรค์นะเนี่ย เฮ้ยอ้ายมาแล้วมาแล้ว ถ้าเกิดผมโดนมัน detect นี่คือผมวิ่งหนีไม่ได้เลยเหรอ ได้ไหม ได้อยู่นะครับโอเค แล้วมันก็จะกลับไปที่เดิมมะเนี่ย โอเคงั้นเราลากออกมาได้นะทุกคนเราไม่ต้องไปบวกกับมันทุกตัวไม่ไหวมั้ง โอเคงั้นผมลากดีกว่า โอเค แผนได้ผลไหม นี่เรียกว่าเป็นแผนลากออกมาแล้วเข้าไปรูทแบบไม่ต้องเสียเลือดทำไมไม่ทำงี้ตั้งแต่แรกวะ <laughs> บวกไป3ตัวนะครับ เรียกว่าได้เลือดทุกตัวเลยหมายถึงผมเนี่ยได้เลือดทุกตัวเลย โอเคถือว่าได้มันอยู่ไปละ ข้างในเมื่อกี้เห็นกล่องแบบใหญ่ๆนะครับน่าจะมีของดีๆอยู่ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปเอ้ยประตูนี้ก็เปิดได้นี่ โอเค กูปิดทุกประตูเลยโอเคครับเฮ้ย come on สุดยอดนี่มัน AK โอ้โหได้ปืนอย่างรวดเร็วแสดงว่าโลกมันโหดร้ายใช่หรือไม่อะขอสุดหน่อยครับอย่าให้แต่ปืนดิครับมันดูกระจอกงอกง่อยไปหน่อยนะ กล่องพวกนี้อ่ะอุ้ยกล่องใหญ่ครับผมว่าต้องมีของ drop ดีๆแน่ๆเลย ชวบมี wood plank ตะปูเชือก lumber นะครับแค่นี้เหรอ อุ้ยของนะครับเป็นของซ่อมบ้านแล้วมี crowbar ด้วยครับ เอาล่ะ take all สิครับรอไรเดอร์ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง loot ทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ เผื่อเอาไว้ใช้อะไรได้บ้างคือกระสุนเนี่ยอยู่ไหนวะนี่เหรอเฮ้ยผมมีที่ตีแล้วแป๊บนึงเมื่อกี้เจอที่นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย rifle bullet 5 นัดเหรอใช่ปะเฮ้ยนี่ไงผมได้39นัดแล้วไม่รู้เอามาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ39นัดเอามาจากอ๋อนี่อ๋อ rifle bullet โอ้แล้วผมก็มีนี่ครับโอ้เห็นอันนี้แล้วผมนึกถึง Walking Dead เลยเว้ยเฮ้ย เป็นเบสบอลนะครับ ผมได้ยินเสียงตัวอะไรมันเดินอยู่รอบๆนี้ <laughs> กูปิดไฟก่อนแล้วกันครับโอเคครับแป๊บนึงนะมีดผมหายไปไหนวะอ๋อนี่ไงมีดผมนะครับ โอเคเก็บไว้ที่ก่อนไป loot ให้หมดแล้วเราก็จะไปจากที่นี่กันเฮ้ยไอ ถังอันนี้เก็บไม่ได้หรอนึกว่าเก็บแบบ cooking pot อะไรไปได้ครับได้กระสุนมา35นั้นก็เฟี้ยวอยู่นะชีวิตเราน่าจะดีขึ้นนะครับ นี่ไงได้กระสุนอีก20แล้วโอ้โห ผู้เกมนี้เข้าใจดีให้ AK มาแบบ โอ้โหเฟี้ยวๆเลยครับ แล้วเล็ง ได้เรื่องอยู่นะ ไอ้เหลืองๆนี่คืออะไรผมเห็นมาสักพักละอยากรู้เหมือนกัน <laughs> รองเท้า What the fuck มันให้รองเท้าผมมาครับมันต่างกันยังไงวะเนี่ย ไม่น่าต่างกันน่าจะต่างเรื่องความสวยนะครับโอเค สักหนึ่งนัดนี่ไงโดนที่หัวอ้าวไม่ตาย โอ้ยซอมบี้หัวเดียวไม่แตกหัวเดียวสองหัวแตกเลยนี่เน่ เฮ้ยมีปืนแล้วชีวิตเราดีขึ้นสวัสดีพี่ครับอุ้ยหัวมันแข็งเหลือเกินวะเนี่ยนี่มันปืนไรเฟิลนะเว้ยนี่แน่ เฮ้ยแต่ว่าปืนรู้สึกว่าจะเป็นปืน AK เก็บเสียงนะเสียงไม่ดังเท่าไหร่ ได้ของ drop มาอีกแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะตรงนี้เป็นเขตหมีครับโอ้อีกแล้ว <laughs> เพิ่งหนีจาก Miss Survival กูมาเจอหมีในนี่แล้วเหรอ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูก่อนว่า ถ้าเราจะโต๊ะ craft เนี่ยอันนี้ equipment อ๋อนี่ไงโต๊ะ craft ทุกคนควรจะต้องมีบ้านอยู่แล้วแหละนะครับเดี๋ยวเราต้องสร้างฟอร์บ้านก่อนเพื่อจะปลดล็อกตรงเนี้ย จริงๆแล้วผมยังไม่อยาก วางบ้านสักที่นะคืออยากทำ quest ไปก่อน เพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะสร้างบ้านที่ไหนนะเดี๋ยวผมขอ ส่องดูก่อนดิว่าในบ้านนี้มีผีแน่ๆโอ้นี่ไงตัวเบลเลอร์เลย เฮ้ยทำไมผมชอบวิวตรงนี้จังเลยอ่ะผมรู้สึกว่าวิวตรงนี้มันแบบว่ามันดูดีนะ <laughs> คือบ้านเราเห็นวิวทุกอย่างที่เราอยากจะมองครับโอ้โหสวยเลยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมลองสร้าง foundation สักอันแล้วกันเพื่อทำการปลดล็อก quest เขาให้สร้างอะไรอะ floor เราต้องมี foundation ก่อนไหม แล้วก็ตามด้วย floor นะครับ foundation มาหนึ่งอันต้องขาดเสาแล้วขาดอันนี้ อันนี้เอามาจากไหนวะเนี่ย ทางซ้ายตัวอะไรวะเนี่ยเอ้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 ยกระต่ายบ่นี่ ให้ผมสามารถฆ่าได้อยู่นะ จริงๆจริงๆจริงๆเลย หยุดนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ นิ่งๆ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 เอาตายตายปะเนี่ยเอ้ย เรียบร้อยน้องๆ <laughs> นี่ไงผมได้แล้ว สวยน่าจะเป็นกระต่ายใช่ปะวะ ใช้ AK ยิงกระต่ายเลยอะโคตรเก่งอะผมบอกเลย <laughs> นี่ไงกระต่ายยิงด้วยครับได้กระดูกมาแล้วก็ได้เนื้อมาชิ้นเล็กๆนะครับเอามากิน คือผมต้องการเถาวัลย์นะผมจะไปหาจากไหนวะเนี่ย รูทได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะ ได้ไหมนี่ไงหาจากตรงนี้ครับ ชั่วเรียบร้อยนะครับ ชั่ว ได้มาละ2อัน ผมชอบท่าถือขวานมากเลยโคตรเป็นงานผมบอกเลยนี่ไงเรียบร้อยแล้วอยากจะคราฟพวกแคมป์ไฟคราฟยังไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกันทุกคน ตรงข้างล่างเป็นถนนนะครับเข้าเมืองหลักใช่ไหมมึงจะมาห้าวแถวนี้ไม่ได้นะมึงจะห้าวแถวนี้ไม่ได้ นี่เน่ นี่เน่จะมาห้าวแถวนี้ไม่ได้หรอกฮะ มันถิ่นใครอ่ะ โอเคโหจิ้งจอกโอ้โหเต็มเลย เห็นมันน่ารักก็ไม่อยากฆ่ามันนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมครับเลยแล้วกันจะได้ทำ quest ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ Foundation Build อุ้ยเบลเลอร์เลยเอาลงอีกได้ไหม อ๋อ จริงๆของมันฟาร์มไม่เยอะนะครับเดี๋ยวผมลองสร้างก่อนนะเพื่อปลดล็อก quest โอเคแล้วก็สร้างไงกดสร้างสวยครับเรียบร้อยแล้วพื้นน่ะ พื้นต้องการอะไรเนี่ย wooden plank เหรอ อือฮึเอามาจากไหนว่า wooden plank wooden plank น่าจะต้องไป root มาจาก ตรงที่มันเป็นเศษไม้ หรือไม่ก็ตีไม้ ตีไม้ไม่น่าจะได้ไม้ plank นะครับ โอเค ไอ้ไม้พวกนี้คือได้ไม้ plank ไม่อยากรู้ อือ มันไม่น่าจะได้ไม้ plank นะอันเนี้ย โอเค ได้เป็น wood log มา เฮ้ย มีของตกแต่งเยอะ ผมว่าของ craft มันดูเฟี้ยวดีนะเนี่ย โอ้โห มีกับดักด้วยแค่โคตรเท่เลยนะครับ เฮ้ย ผมว่ามันเท่อะ <laughs> คือมันเท่เลยอะผมว่า เนี่ยโต๊ะ craft เนี่ย crafting table เนี่ย แต่ผมต้องหา wood plank ให้เจอ อาจจะหาจาก ทางล่างนี่แหละ เดี๋ยวรู้แถวๆ ถนนก่อนแล้วกัน นี่แน่ นี่แน่ ตายไปตามๆกัน มันไม่ drop อะไรเลย นี่กล่องอะไรอะ เฮ้ย อันนี้อาจจะได้ wood plank อยู่นะครับ เป็นกล่องไม้ ใช่บอ ตะปู wood plank เย่ สวย สงสัยต้องเข้ามารู้ในบ้านหลังนี้แหละ ถึงจะได้ wood plank โอ้โห เต็มเลยว่ะ ทำไมบ้านมันเงียบๆวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบ loot แล้วก็อู้อะไรเนี่ย เต็มเลย อุ้ย เอากระสุนมาก่อนแล้วกัน เอากระสุนมาก่อนคือจริงๆแล้วอยากจะเอาไปให้หมดแต่ทรงนี้ก็คือ ถ้าแบกไปตัวน่าจะหนักอึ้งเดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อนไม่น่าจะหายไปไหนหรอก โอเคไปทุกคน ไปสร้างพื้นบ้านดีกว่า เราจะได้ save เกมแล้วหนูกระต่ายนุ้ยหนูกระต่ายหนูกระต่าย หนูกระต่ายไม่ไหว หนูกระต่ายไปไหนครับ หนูกระต่ายไอ้ อุ้ยตียากตียากตีเย็นมันจะไปซ้ายไปขวาซ้ายขวาไปขวาไปขวาบุญแหละไม่ไหวแล้วแกจะไปเหนื่อย ไง ต้องใช้ AK ฆ่ากระต่ายนะครับยุคนี้ โอเค ได้มา สวยไปพร้อมทุกอย่างไปสร้างพื้นบ้านเอื้อ อุ้ยอุ้ยเกือบตาย โอ้โห เรียกว่าเกมนี้กระโดดแบบว่ากระโดดแบบที่สูงมากไม่ได้ครับ เกือบด้องม่องเท่งเลยนี่ โอเค เอาลงอีก สวยบันได แล้วกดเดี๋ยวนะ กดตัว L อ๋อ เปิดปิดใช่ไหม อันนี้เรารู้แล้วนะครับ กดตัว M เช็คแมป สวย ต่อไปก็เป็นในเรื่องของการสร้างโต๊ะครับแล้วครับ ก็คือต้องไปสร้างบ้านจริงก็แหละถ้าเป็นทรงนั้นน่ะ เดี๋ยวผมไปสร้างบ้านจริงที่หลังแล้วกัน เอาล่ะทุกคนเดี๋ยว ก่อแคมป์ไฟไงวะ <laughs> อันนี้ผมสงสัยเล็กน้อย ต้องมีสิ มันจะไม่มีแคมป์ไฟมันก็เกินไปนะ มีปะวะเนี่ย นี่ไง craft cooking เนี่ย ต้องใช้อะไรเนี่ยก้อนหินนะครับ แล้วก็กิ่งไม้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว cooking ใหญ่เกินนะครับโอ้มันเป็น cooking แบบเป็นครัวเลยนี่หว่าโอ้โหงั้นก็ต้องเปลี่ยนเลยนะครับอาจจะต้องไปหาบ้านจริงๆอยู่ก่อนถึงจะสามารถสร้างได้แหละผมว่านะ โอเคเดี๋ยวผมกินของประทังชีวิตไปก่อนแล้วกันนะครับพวกเห็ดพวกอะไรพวกเนี้ยแต่คือผมน่าจะเกือบตายแล้วเนี่ยกิน chocolate bar อุ้ย chocolate bar เพิ่มเลือดเยอะจัด อู้แจ่มเลย เอาละครับผมเดี๋ยว part นี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันเพราะว่าต่อไปที่เราต้องสร้างเนี่ยมันจะเป็นสิ่งของที่ต้องมีบ้านอยู่แล้วงั้นผมจะไปเลือกทำเลบ้านดีๆตรงนี้ผมไม่อยากจะอยู่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกันสำหรับเกมชื่ออะไรวะ <laughs> ชื่อเกมว่า Night of the Dead ดูดิเล่นหลายเกมจัดจนงงชื่อไปหมดแล้วเอาละครับเจอกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Big Boy What the Fuck ด้วยวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกดไลค์ด้วยนะบ๊ายบาย